ดิฉัน นางสาวรารินนา กรีฟซัน จากห้องม.4/17 แต่งเป็นนางผีเสื้อสมุทรจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรเป็นตัวละครจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรได้อยู่กินกับพระอภัยมณี โดยนางแปลงกายเป็นผู้หญิงรูปงาม จนมีลูกชายหนึ่งคนชื่อสินสมุทร นางผีเสื้อสมุทรมีรูปร่างสูงใหญ่อัปลักษณ์ คนมักจะจดจำในแง่ร้าย โดยเฉพาะรูปร่างของนาง จนถึงกับเปรียบเทียบว่า ผู้หญิงคนนั้นอ้วนและตัวใหญ่อย่างกับนางผีเสื้อสมุทร ลึกซึ้งแล้วความรักนางน่าสงสารมาก เป็นเพราะนางเองที่หลงรักพระอภัยมณี แต่ด้วยรูปร่างอัปลักษณ์ของนางเองที่ทำให้รักสลายเช่นนี้ วรรณคดีเรื่องนี้แต่งโดย พระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่
ชวนแอบอิงสะบัดสะบิงทิ้งสบายเอ้ยเอ้ย